สวัสดีครับ วิถีช่างวันนี้นะครับ จินจะพามาดูตาโตยทำเตาเผาถ่านไร้ควันขนาดยักษ์ใหญ่อีกเตาหนึ่งแล้ว หลังจากที่จินนำเสนอไปแล้วเป็นเตาเล็ก คราวนี้ตาโตยยังไม่พอใจจะทำขนาดใหญ่ขึ้นมาอีก เพื่อจะเผาท่อนไม้ท่อนฟืนที่ขนาดไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีก วิธีการทำแบบไหนติดตามกันได้เลยครับ นี่ดูวิธีการถางนะโดย ใช้ทุกอุปกรณ์ที่มีในบ้าน ว่าเราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือใหญ่ๆเนาะ นี่หนาสี่มิล มันมีสองอันเนี่ยแต่ตัวจะไปเอาอีกอันนึงมาประกอบ ให้มันเตานี้ใหญ่ขึ้น จะเผาถ่าน อ่า เผาฟืนเผาถ่านในที่เป็นท่อนใหญ่หน่อย เอา
<laughs> ทดลอง
แม่แรงของอันรถใช่ไหม เปลี่ยนล้อรถยนต์อะ
ห้าสิบเอ็ดเบิ่งมันสิถามออกให้บ่ได้กี่เซน
เอา เราก็มีเครื่องมือเท่าที่มีนี่แหละ ยังไม่พอใจนะยังจะทำอีกเตาหนึ่งนะเนี่ย เออ
ไม่ได้ผล
นี่แหละ
ต้องลองตัวในเข้าไปก่อนนี่อีก
มันคือสิได้สูตรเก่าพอหรือเปล่า ตัดผ่าแล้วก็
อะไรแปะบ่
ผ่าแล้วก็เชื่อม
เออ
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละผสมกันไปนะ อันนี้หลักการก็จะทำเหมือนกัน อันนี้ไม่เอาแบบน้ำส้มควันไม้เนี่ยบอก ไม่เอาเกียไม่เอาเกียบอกว่าแมลงไม่ตาย <laughs> ดูดิมันขันแมลงขึ้นก็โยกขึ้นอยู่ ถ้ามันตั้งตรงนะ อีเหล็กสองอันนะค้ำน่ะคือเชื่อมเลยใช่ไหมพ่อ หรือค้ำไว้เฉยๆ
เชื่อมไว้แล้ว
เชื่อมแล้ว โอ้ยขาดเลย
ขาด
แสดงว่ามันขึ้น
เอาเชื่อมหน่อยเชื่อมหน่อยแต้มแต้มสุด
ขึ้นอยู่ แต่ว่าจนมันขาด
ไม่ดีเนาะ
นี่ถังใหญ่ ถังใหญ่เก้าสิบเซนใช่ไหมพ่อ ปล่องท่อควันสองปล่อง ดูข้างล่าง นี่ข้างล่างแผ่นเพจหนาหกมิล เอามาเชื่อมต่อกัน เพราะว่าอันนี้เก็บของเก่าที่บ้าน มาใช้ให้หมดเลยเนี่ยงานนี้ ซื้อเขามาซื้อกับซื้อต่อเขามาแล้วก็ต้องเชื่อม ดีกว่าเอาไว้เฉยๆ นี่รอยเชื่อมที่ที่บอกงัดออกอะตีออก เออแต่ตัวสุดยอด ตีให้มันกลมได้อยู่ อันนี้ก็ไปซื้อเหล็กกล่องเฉพาะโลละอ่าสิบเจ็ดบาท ร้านขายของเก่า ร้านขายของเก่าเหล็ก กล่องหมด ก็เลยเอาซีแคมมาประกบกันให้เป็นเป็นกล่องไฟ
เออเอาเหล็กตัวซีมา
เพราะว่าไดมิเตอร์มันใหญ่มากนะเนี่ย เก้าสิบเซนเนี่ย ก็เลยต้องบอกว่ากลัวมันไม่สุก กลัวถ่านเผาถ่านแล้วมันไม่สุกเป็นถ่านนะ มาดูความคืบหน้าเตาซุปเปอร์ไจแอนท์ของตาโตย ตั้งชื่อให้เลย
ของเขาเตาซุปเปอร์ซันนะ
ยาแล้วนี่ซุปเปอร์ไจแอนท์ยักษ์ใหญ่ อันนี้ฝา แค่ฝานี่ก็โคตรหนักแล้วเนี่ย ติดฟอยล์แล้วนี่ใส่กระดาษฟอยล์เลยนะ แล้วก็ยังมีอัดแผ่นเหล็ก ปิดอีก แม่ไปหาลื้อแผ่นเหล็กเศษเก็บมาหมดทุกอย่างเลย <laughs> ใช้หมดเลย แผ่นเหล็กเศษไอ้ ไอ้อย่างนะกล่องประตูม้วนก็เอามาหมดเลย <laughs> มีตะตาบ
บ่มีฮอดมองบ่มีฮอดมองสิเอาเลย
เขาเรียกว่ามีแต่รอยตาบ
อันนี้ก็กระบะผสมปูนอันนี้
นั่นเอามากูอย่างแล้ว
กระบะผสมปูน อะไร
โอ้ทดลองประกอบ
<laughs> เอาไว้ทำอะไร
พอทำอันที่สองก็เริ่มฉลาดขึ้นแต่ตัวบอก เขาก็นึกว่าเอ้าอยู่ๆมันคือ
มีเล็กกัน
เล็กไปค้ำไม่เห็นยังโอ้ ตัวแรกมันผิดพลาดเยอะไงตัวที่สองก็เริ่มมันงี้ขึ้น อย่างนี้มันไฟบังคับอยู่แล้วอะแกนนี้เส้นเนี้ย ไม่ได้ตัดทิ้ง ก็คือต้องวางลายนี้ ไม่มีทางหลงเพราะอันนี้ล็อกใหญ่อันนี้ฝั่งนี้ไม่ล็อกเล็ก อย่าลืมว่าท่อเรามันไม่กลม เพราะว่าเราดัดได้เท่านี้ เดี๋ยวให้ดูเครื่องเชื่อมแต่อันนี้รุ่นโบราณนะ แต่ประสิทธิภาพสุดยอด รุ่นนี้ ห้าร้อยแอมป์ครับรุ่นนี้ ตัวใช้ลวด สามจุดสอง นะครับ เส้นใหญ่เลย ฟิวขาดไปสองครั้งเพราะตู้เชื่อมตู้นี้ ต้องเดินไฟใหม่เลย ไม่ให้ผ่านขัดเอาอยู่ในบ้าน เพราะว่ามันช็อตไปแล้วรอบหนึ่ง ต้องเดินสายไฟใหม่หมดเลย คือแยกแยกเอกเทศออกมาเลย จากดึงจากไฟมาใหม่เลยอ่ะ มาใช้สำหรับตู้เชื่อมโดยเฉพาะ กันความร้อนออกก็คือว่าง่ายช่องนี้ต้องกรอกทรายเข้าไปอีก แล้วก็สังกะสีมาหุ้มแล้วก็ลวดมัดอีก ดูตาตุยดูตาตุย แขวนขึ้นกับคานถัก ดูดิ เชื่อมยาวขนาดนี้ไม่ให้ฟิวขาดได้ยังไง มันจะคุ้มกันหรือเปล่ากับซื้อแผ่นเพจใหม่เนี่ย <laughs> เสียทั้งค่าไฟมาเชื่อมดูกี่กี่ร้อยเลยคราวนี้ เดี๋ยวให้ดูวิธีการเอาเตาเผาถ่านไร้ควันของตาตุยขึ้นนะครับ เอกเอกมันจะชนนะอีกประมาณห้าสิบเซนพอชนชนชน ไม่ทันแล้วครับ เรียบร้อย ชนไอ้ถังใจแอนแล้วครับ
ถามใจแอนบ่เตาเผาใจแอนโอ้ได้ซื้อสายยาใหม่
ซุปเปอร์ไจแอนท์
ได้ได้สายยาใหม่แล้วเดี๋ยวไปตั้ง
อันเนี้ยหนักหนักสุดๆเออเดี๋ยวนี่อะแล้วตอนเอาลงเดี๋ยวสายพ่อเสียไหนพักลงเลยเหรอ
เอาลงกับไม่พลาดแล้วจ้ะ
สไลด์ลง คนเดียวก็เพี้ยวได้เขาบอก
โอ้ยเห็ดไก่ก็เนาะถ้าเจาะอยู่ว่างนี้กับของไข่
มันคืออย่าง
ทักมาสิตำนะป่ะ
อ๋อไอ้แกะไอ้ไอ้ตัวหมุน
นี่นี่นี่
อ๋อพอ
โมโมมีไฟมือจัก
อ๋อแกนหมุนนะเนี่ย ไอ้โมดิฟายเอาเถอะ อันนี้กิ้งมาได้ก็ดีเท่าไหร่แล้วนี่ อันนี้หนักจริงๆเนี่ยนี่ใส่ก็แต่ตัวจะไปหุ้ม หุ้มสังกะสีทีหลัง แล้วก็เอาทรายกรอกเข้าตรงนี้ อย่างเงี้ย ดูครับ ตรงเนี้ยจินบอกว่าไม่ต้องเชื่อม ไปเชื่อมข้างหลังก็พอแล้วจบ ที่เหลือก็ทดสอบเผาถ่านดูอะว่าจะดีจริงไหม ที่ใส่ทรายเพราะว่ามันจะกันความร้อนก็จะอบ ความร้อนมันจะอบจะบ้านเล็กมันหมไว้ มันจะช่วยให้มันสุก ให้ถ่านมันเป็นถ่านเร็ว เปิดใจแอน นะเอาเหล็กเอาเหล็ก เอาเหล็กใส่ข้างล่างก็ ซ้อนเหล็กแล้วก็กิ้งไปเรื่อยๆไถไปเรื่อย
<laughs>
ทุนแรงทุนแรงครับใช้ท่อนเหล็กนะ
โอ้ วิธีเขา มีความสามารถ
นี่ไงเขาเรียกว่าประสบการณ์ นี่นี่ไถมาก็คือเอาท่อนเหล็กนะครับเรียงกัน แล้วก็ไถไปเรื่อยๆไถไปเรื่อยๆนี่เขาเรียกว่าประสบการณ์
<laughs> เออ
หาซื้อไม่ได้
ประสบการณ์หาซื้อไม่ได้
ต้องสั่งสมกันเอง
เออ
เป็นไงพอ ครับ เอาดิแกนหมุนแกนหมุนตะตุย เออเอาคนกับโหนกันไปนำ
เล็กตัวนั้นมันโบขดดอกมันยันไว้อะ
เออ ห่วงนี่แหละนี่นี่นี่ ห่วงคานถักไอ้ลงราคารถนี่แหละ อันนี้พ่อบอกว่าลอกรับน้ำหนักได้เป็นตันเนี่ยอ้าวโอเคเป็นตันก็ได้ไหว เออ คืบหนึ่งหุ่น จึงแล้ว
พอพอ
ได้ได้โอเค เย้พ่อเอาเอาไปปลายมันพ่อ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  เอองอยที่สูงไปเลย
ลงไป
หมุนควงได้ป่ะ โอ้มันติดน็อตอ่ะนะเนาะ ว่า เออแน่นะว่าจะติดปลายสลักสลักพ่อมันปิ่นทิศทางพ่อต้องปิ่นอีกทางนึง
เออ
เวลาใส่สลักอ่ะ มันเลยติดหัวสลัก เลยยากนิดหน่อย ครับอ๋อพอดีลงตัวกับกระบะรถพอดีเลย เกือบเกือบหิ้วไปมาได้ <laughs> เอาไปเลยเผื่อลากไว้ได้เอาไปมัดใส่กับต้นยางหมดละ สายพานเอ่ยสลิงเอ่ยเอาไปให้พร้อมไม่มีคนช่วยนะครับอยู่สวนยางอ่ะ วันนี้จินไม่พร้อมไปช่วยตัวฉายเดี่ยวงั้นเครื่องกุนแรงต้องไปให้พร้อม มาแล้วไอ้ฝา ไอ้ฝาปิดซุปเปอร์ไจแอน คนละคนละนั่นได้ปะ
จับพนันมัน
ใส่ทรายด้วยเหรอ
ใส่แล้ว
เอาหนักเหรอ ไอ้ฝาปิดนี่พ่อใส่ทรายนำเหรอ โอ้ มีหน้าล่ะ ใส่ทรายด้วย ก็คือข้างล่างเป็นเหล็ก แล้วก็ทราย แล้วก็แผ่นฉนวนกันความร้อน แล้วก็แผ่นเหล็กเศษมาปิดอีก ละเดี๋ยววันต่อไปเดี๋ยวจินจะไปติดตามถ่ายทำให้ดูว่าผลงานการเผาถ่านตาโตยจะเป็นยังไงโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับสำหรับ อี พี นี้จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ